สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดนะผม เปิดเปิด Iconic Moment นะครับผม ของ Bayern Munich เอฟ ซี เขามานะฮะ มา อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่นี่นะผม Iconic Moment เอฟ ซี Bayern Munich นะครับ งบ สองพันสามร้อย นะฮะ งบหมดกันแล้วช่วงนี้ งบ งบหมด ผมก็หมดนะ RUMMENIGGE นี่ไง RUMMENIGGE เขาว่าโกงนะ เอลเบอร์ มา คิดว่าจะได้ไหม RUMMENIGGE เบคเคนบาเออร์ เอลเบอร์ นะสามตัวเลยเนี่ยจบแล้วเนี่ย งบ สองพันสามร้อย ยากนะผม เปิดยากนะ มา รุมรุมรุมนะ ไปเจอสูตรของต่างประเทศนะ เขาทำเงี้ย ทำไปทำมาไม่เปิดได้ ไม่รู้ว่าตัดต่อหรือเปล่านะ ดูโปรไฟล์นะฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะผม เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ อาจจะเป็นที่ดวงอะไรนะ หรือมันก็ตัดต่อนั่นแหละ โอเคมาครั้งแรกไป ลุยนะ งบ สองพันสามร้อย บาทนะใจน้อง อืม สามร้อย รุม เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าไม่นะ อย่าบอกนะว่า อือหือ นึกว่าจะได้ตกใจเหมือนกันนะ ตอนแรก <laughs> เห็นไปบาเยิร์นตกใจเหมือนกันนะ เนี่ย นึกว่าจะได้เลยฮะ โอ้โห บัวเต็งครับผม เฮ้ย มันได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องอยู่นะ สูตรเขาเนี่ย ไป ไป ไปลีกนั้นเลยอ่ะนะฮะ มา สวยครั้งที่สองอ่ะ ยังไงครับผม อย่างงี้ อุ้ย Iconic Moment สองครั้ง สองครั้ง เบอร์เก้า อือหือ เอลเบอร์ โอ้โห นึกว่ารุมนะฮะ โอ้โห แต่ มาหนึ่งฮะ มาหนึ่งฮะ โอ้ย ได้เรื่องอยู่นะ ต้องลองอีกทีนะฮะ สู่ต่างประเทศนะ เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย หืม หรือว่ามันเป็นดวง หรือว่าเป็นสูตรวะ มา นะผม ครั้งที่สาม โอ้โห เอลเบอร์มาก็ดีแล้วนะฮะ งบ สองพันสามร้อย เนี่ย Iconic นะฮะ แต่ RUMMENIGGE นี่คนอยากได้กันทั่วโลกเลยใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มาอีกแล้ว อื้อหือ ตกใจอีกแล้ว ถ้าเป็นเสื้อม่วงนะ จะสุดๆไปเลยนะฮะ โอเค มา โกเรสกา ฟอร์มดีจัดนะ โกเรสกา นะผม มา ครั้งที่สี่แล้วนะฮะ Iconic มาหนึ่งครับผม Iconic มาหนึ่งก็คุ้มเลยนะ ผมว่า คุ้มนะ อืม จบเลยฮะ จบเลยฮะอย่างงี้ มาหนึ่งก็คุ้มแล้วนะฮะ แต่ไม่ใช่รุมแค่นั้นเองนะ ถ้าเป็น RUMMENIGGE เนี่ยจะคุ้มกว่านี้ ครับจริง โอ้โห ไม่มาแล้ววะ เฮ้ย ต้อง ต้องกดสูตรวะ เอาจริง ต้องดูสูตรวะ ถึงจะไปอิตาลีนะ ฟึบ เบคเคนบาเออร์ RUMMENIGGE แค่นี้พอ ดูแค่นี้พอ ดูแค่นี้ก็พอนะ มา ยังไงสิ ยังไงสิ ไม่ไปละ ไม่ไปละ เนี่ย หรือว่าต้องไปสูตรนั้นปะ สูตรของต่างประเทศ สูตรเยอะเหลือเกินนะ ในใจก็รู้อยู่ว่ามันไม่ ไม่ มันไม่มีสูตรนะ ในใจรู้ว่ามันไม่ ไม่มีสูตร แต่ก็ลองดูเผื่อมันฟุกนะ เผื่อมันฟุก มา สูตรไม่มีในโลกนี้นะฮะ ยกเว้น PES สิบเก้านั้นมีสูตรจริงอันนั้นนะ PES สิบเก้านั้นสูตรจริง มา เสียเวลาตรงไอ้เปิดสูตรนี่แหละ ตรงกดสูตรนี่แหละนะฮะ แต่ก็ถ้ามันเปิดได้แล้วมันก็ มันก็คุ้มนะ ไม่ได้ปะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนะ แต่ถ้า แต่ถ้าใช้สูตรแล้วมันได้มันก็คุ้มนะ มันควรที่จะลองนะฮะ มา เปิดเลยไม่ต้องใช้ทรงใช้สูตรแม่งแล้ว เสียเวลานะ เสียเวลาเวลา มา ไม่ได้เลยว่ะ เหลือพันห้าครับผม เหลือหนึ่งพันห้าร้อย ลองสูตรผมไหม สูตรที่ผมเปิด เปิดใครวะฉะนั้น อาร์เรโน่นะ จำไม่ได้ ดูหนึ่งรอบ ดูโปรไฟล์หนึ่งรอบ แล้วก็วนกลับไปที่ RUMMENIGGE แล้วไปจบที่เบคเคนบาวเออร์ มา ไป จะได้ไหม ตัวแรกมาแล้ว ต้องการอีกตัวหนึ่ง <laughs> โลภมากจังวะ โลภมากจังวะ เฮ้ย เฮ้ย มา เฮ้ย ลุ้นสิครับ อย่างงี้ ลุ้นสิครับ อื้อหือบอลทองบาเยิร์น โอ้ย นึกว่าจะมาซะแล้ว เนี่ย นึกว่าจะมาซะแล้ว โอ้โห ไปครับผม <laughs> ถ้ามาสามตัวเลยทำไงวะเนี่ย เนี่ย ลั่นเลยดิ ถ้ามาสามตัว โอ้โห จบฮะ พันสามร้อยสุดท้าย งบน้อยครับผม งบน้อย เปิดไม่ค่อยมันเลย งบน้อยนะ งบหมดดิ ช่วงนี้ เราเปิดแมนยูดีกว่า แมนยู วีร่าจัดหนักแน่นะ จัดหนักได้หรือเปล่าไม่รู้ผมเนี่ย มา มา เหลือหนึ่งพันสุดท้ายแล้ว หนึ่งพัน โอ้โห ไม่ไปแล้วอะ ต้องกดสูตรจริงๆป่ะ ถึงจะไป เอาจริงนะ ต้องกดสูตรป่ะ สูตรผมแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลา นะฮะ วนไปหนึ่งรอบ วนไปอีกหนึ่งรอบ แต่ก็ได้ผลอยู่นะสูตรเนี้ย ผมเคยลองหลายครั้งอยู่นะ มันก็ได้อยู่นะ มันค่อนข้างได้ผลนะฮะ อาจจะเป็นการล็อกตัว iconic ก็ได้นะ <laughs> กดดู iconic บ่อยๆ อาจจะเป็นการล็อก นี่ไงมาอีกแล้ว เห็นไหม เห็นไหมมันได้ผลนะ สูตรเนี้ย อืม บอลทองเว้ยเนย บอลทอง มา ดูสูตรอีกที ผมจะดูสูตรทุกครั้งแล้วกันนะ แต่มันไปได้เว้ย มันไปให้ลุ้นน่ะ มันไปให้ลุ้นน่ะ มันไปให้ลุ้นนะฮะ มาผม มันไปให้ลุ้นนะ ใช่ว่าไม่มีลุ้นนะ ทำแล้วมันก็ได้ลุ้นไง ก็เลยทำไปเรื่อยๆนะ นี่ไงเห็นไหม ส่งครั้งติดเลยเห็นไหม มัน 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 มันเกี่ยวนะผมว่า โอ้โห บอลดำ ไม่เงยทำไมไม่เสื้อม่วงวะ ทำไมไม่เสื้อม่วงวะ นะ ถ้าเสื้อม่วงในเจียมนะ คิมมิกครับผม โอ้โห แต่สูตรนี้มันได้ผลนะ สูตรเนี้ย มันไปนะฮะ มันไปบาเยิร์นนะ ไป อีกทีฮะ ลองอีกที ส่งครั้งติดอะ คิดดูดิ ส่งครั้งติดอะ คู่ควรที่จะลองนะ คู่ควรที่จะลอง มา มา สูตร สูตร <laughs> ต้องใช้สูตรกันแล้วอะนะฮะ แต่ผม แต่ผมก็ยังเชื่อนะว่ามันอยู่ที่ดวงนะ ผมก็ยังเชื่อว่ามันอยู่ที่ดวงนะ เห็นไหม มันหมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว อีกสักทีไป เรียงจากเอเบอร์ไปก็แล้วกัน เสียเวลาจิกหายเลย เอาจริง เสียเวลามาก ไม่อยากใช้ก็อย่างนี้แหละ เสียเวลา ขี้เกียจ เหมือนตอน PES สิบเก้าเงี้ย PES สิบเก้าสูตรอะไรนะ เปิดหนึ่งครั้ง ปิดเกมเข้าใหม่อะไรเงี้ย ปิดเกมเข้าใหม่นะ โคตรเสียเวลาจริง แบบโอ้โห เปิดแค่แสนหนึ่งตีไปแล้วห้านาที <laughs> นะฮะ มา อื้อหือ หมดแล้วว่ะ สูตรนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ทรง ไม่ใช่สูตรแม่งแล้ว เปิดเลย <laughs> เปิดเถอะนะฮะ ถ้าดวงมันจะมา เฮ้ย สูตรสามวิเรายังอยู่วะ สูตรสามวิ หนึ่ง สอง เฮ้ย เดี๋ยว รอลุ้นดีกว่า <laughs> รอลุ้นดีกว่า โอ้ย เฮ้ย คนละเชื่อเลย RUMMENIGGE RUMMENIGGE ไม่มาสักที แต่ก็ยากดิ คนอื่นเขาเปิดมาเป็นหมื่นนะ คนอื่นเปิดมาเป็นหมื่นยังไม่ได้เลย ผมสองพันมันจะได้เหรอ มันก็ยากนะครับผม ตามงบอะ ยากตามงบ งบน้อยก็ยากหน่อย งบเยอะก็มีลุ้นเยอะหน่อยนะฮะ ไป มา มา อืม จบแล้วนะฮะ สี่ร้อยสุดท้ายนะ ลองสูตรไหม ลองสูตรไหม มันก็ต้องน่าลองนะ เฮ้ย RUMMENIGGE พยายามดูโปรไฟล์ ดูทุกอย่างของรุมนะ ดูทุกอย่างของรุมนะผม ถ้าได้มานี่เฮแล้วเนี่ย ดูทุกอย่างของรุมนะ ดูทุกอย่าง ดูให้หมด เผื่อแบบเห็นใจไง เผื่อไม่เห็นใจ เห็นใจปุ๊บเราก็จะได้ตัวนี้มานะฮะ <laughs> ใช่ป่าวะ โอเคมุดดูหมดแล้ว ดูหมดทุกอย่างแล้ว นะ ดูหมดทุกอย่างแล้ว ไป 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 เสียเวลาเปล่าหรือเปล่า <laughs> เสียเวลาเปล่าหรือเปล่าสำหรับรูเมนิเก้ อือหือเสียเวลาจริงว่ะ <laughs> ไปเถอะสามรอบสุดท้าย เปิดเปิดนี่ไหม หมดแล้ว ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วย อืมไม่เสียได้หนึ่งตัวนะเว้ย นะ ได้เอลเบอร์มาหนึ่งตัวนะเว้ย นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว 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 อือหือเสื้อเขียวมาเลยฮะ เสื้อเขียวมาแต่ไกล โอ้ มาสองครั้งสุดท้ายฮะ ได้มาหนึ่งตัวก็คุ้มแล้วนะ งบสองพันนะฮะ ได้เอลเบอร์ แต่ถ้าเปลี่ยนจากเอลเบอร์เป็นรูมเนี่ยมันจะคุ้มจัดๆเลยนะ มันจะ มาอีกแล้ว สองครั้งติดได้ลุ้นได้ลุ้น สวยบอล ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีโรเวอร์คานแพ็คนี้ไม่มีโรเวอร์คานนะ ลืม ถ้าเป็นโรเวอร์คานก็จะเป็นแบบนี้แหละ เสื้อเขียวอย่างนี้แหละนายเออฮะ แพ็คนี้ไม่มีโอลิเวอร์คานนะผม ไม่ใช่นะ ยังเป็นเอลเบอร์คนเดียวนะตอนนี้ โอเค แต่ก็คุ้มผมว่า ผมตีว่าคุ้มนะ สองพันมาหนึ่งก็คุ้มแล้ว จบฮะ จบแล้วนะครับผม โอเคนะ เรียบร้อย ได้เอลเบอร์มา เอลเบอร์ว่าดีหรือเปล่านะ มีคนเคยบอกว่ายิงดีนะ แต่ช้านิดนึง ยิงดีแต่ช้านะ เอลเบอร์ กองหน้า ส่งบอลไม่ค่อยจะดี ยิงดีแต่ช้าเหรอ เออ ช้าจริง ช้าจริงว่ะ อันนี้คือเวลหนึ่งนะ อันนี้คือเวลหนึ่งนะ โอเคทุกคน วันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะ สองพันสามนะ เอลเบอร์มาก็คุ้มเลยครับผม นะ ส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับ อ่า บล็อกดอที่หน้าก็จะเป็นเวอร์ไวคลับเหมือนเดิมครับผม <laughs> นะ โอเค วันนี้ก็คงต้องไปก่อนนะผม ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.